สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลังฉากการเมืองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกประเด็นร้อนกันในวันนี้ ก็อยากฝากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องหลังฉากการเมืองของเราไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก คือเราจะมาแกะรอยกลยุทธ์ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าพรรคส้ม ซึ่งเราจะดูผ่าน 2 เหตุการณ์ที่มันดูจะสวนทางกันอย่างชัดเจนเลย เรื่องหนึ่งคือการยืนหยัดแบบไม่ถอยในประเด็นที่เปราะบางมาก แต่อีกเรื่องก็คือการปรับท่าทีแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ในประเด็นความมั่นคง ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาดูกันครับว่า นี่คือความยืดหยุ่นทางยุทธวิธี หรือว่าเป็นความไม่สอดคล้องกันในอุดมการณ์ของพรรค
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนภาพการเมืองที่ซับซ้อนกว่าแค่การแบ่งขั้วซ้ายขวาธรรมดา แต่มันคือการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ที่ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์จริงด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกอย่างมันกำลังเดินหน้าไปสู่ช่วงเวลาสำคัญทางการเมือง การทำความเข้าใจวิธีการสื่อสารของพรรคนี้เลยเหมือนกับการดูนักไต่ลวดเลยค่ะ ที่พยายามรักษาสมดุลระหว่างฐานเสียงของตัวเอง กับเสียงของคนส่วนใหญ่ในสังคม
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย การยืนหยัดแบบไม่ยอมถอยในเรื่องมาตรา 112 ข้อมูลล่าสุดที่เรามีเนี่ยบอกว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่หรือคุณเท้ง ประกาศบนเวทีดีเบตชัดเจนเลยว่า จะเดินหน้าเรื่องนิรโทษกรรมคดี 112 ซึ่งพอพูดแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนเป็นการลั่นระฆังยกแรกเลยใช่ไหมครับ คือส่งผลสะเทือนทันทีเลย
สะเทือนทันทีและรุนแรงมากค่ะ สิ่งที่บทวิเคราะห์ชิ้นนี้ชี้ให้เห็นก็คือคำประกาศของคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ออกมาขีดเส้นชัดเจนเลยว่าจะไม่ขอร่วมรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายไปแตะต้องมาตรา 112 แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือการสู้กันด้วยวาทกรรมค่ะ
สู้กันด้วยคำพูดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งพรรคส้มเขาจะใช้วลีที่ว่า ไม่ควรมีใครต้องติดคุกเพราะคำพูด ซึ่งมันเป็นการวางกรอบให้เรื่องนี้เป็นประเด็นเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกล้วนๆเลยนะคะ เพื่อดึงดูดฐานเสียงที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
อ๋อ เป็นการเลือกใช้คำที่ฉลาดมาก คือดึงเกมไปอยู่ในสนามที่ตัวเองได้เปรียบ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าคุณอนุทินก็สวนกลับทันควันเลยด้วยประโยคที่ว่า ไม่ควรมีใครต้องติดคุกเพราะไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนกรอบกลับมาเป็นเรื่องหลักนิติธรรม แล้วก็ความมั่นคงทันที คือมันไม่ใช่แค่การโต้เถียงกันธรรมดา แต่นี่คือการต่อสู้ทางความคิดเพื่อแย่งชิงความชอบธรรมในสายตาของประชาชน และมันก็เป็นการประกาศจุดยืนที่ทำให้พรรคอื่นๆ ต้องเลือกข้างเลยค่ะ ว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหนของเส้นนี้
หรือว่าเป็นการประกาศตัวแต่เนิ่นๆเลยว่า ใครพวกใคร ซึ่งการสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนแบบนี้ มันก็ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเหมือนกัน ที่บทวิเคราะห์นี้ก็พูดถึงไว้ ตอนที่อดีตหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาไปติดสติกเกอร์ยกเลิก 112 มันมีความคล้ายคลึงกันในเชิงกลยุทธ์ไหมครับ
คล้ายกันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในแง่ของการส่งสารสองทาง คือตอนนั้นพอเกิดเรื่องขึ้นมาก็มีการออกมาบอกว่า นั่นเป็นความเห็นส่วนตัว ไม่ใช่นโยบายพรรค เพราะนโยบายจริง ๆ คือแค่แก้ไข ไม่ใช่ยกเลิก
อืม ครับ บทวิเคราะห์มองว่านี่คือเทคนิคการสื่อสารที่แยบยลมาก ด้านหนึ่งก็คือการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวไปถึงฐานเสียงหลักของตัวเองว่า เรายังอยู่จุดเดิมนะ เรายังสู้เต็มที่ แต่อีกด้านหนึ่งพอเรื่องมันขยายวงกว้างออกไป ก็พยายามลดโทนลง เพื่อไม่ให้ดูสุดโต่งเกินไปในสายตาคนทั่วไปนะครับ
แต่การทำแบบนั้นมันก็เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมครับ คือการออกมาบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเนี่ย มันอาจจะทำให้ฐานเสียงเดิมรู้สึกว่า เอ๊ะพรรคไม่จริงใจหรือเปล่า หรือมองว่าเป็นการยอมถอยได้เหมือนกัน
เป็นความเสี่ยงที่ต้องยอมรับเลยค่ะ และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่การกระทำอื่น ๆ ของพรรคดูจะสวนทางกับการพยายามลดโทนเสียงนั้นนะคะ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่าพรรคมีการเสนอชื่อบุคคลที่เคยมีคดี หรือเป็นจำเลยในคดี 112 เข้ามาเป็นผู้สมัครสสด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันดังกว่าคำพูดแก้ต่างเสียอีกค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ถึงแม้คำพูดจะพยายามประนีประนอม แต่การกระทำน่ะยังคงแข็งกร้าวแล้วก็สอดคล้องกับจุดยืนดั้งเดิม เรื่องนี้มันยิ่งทำให้พรรคการเมืองอื่นที่เขาไม่ได้เห็นด้วย รู้สึกกังวลแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ยากขึ้นไปอีก
เข้าใจแล้วครับ คือใช้การกระทำเพื่อยืนยันกับฐานเสียงเดิม แต่ใช้คำพูดเพื่อสื่อสารกับคนกลุ่มใหญ่ขึ้น เป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ น่าสนใจครับที่ในประเด็นแรกเนี่ย พวกเขายอมสร้างกำแพงทางการเมืองที่สูงชัน เพื่อรักษาจุดยืนไว้ แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่า มีอีกประเด็นหนึ่งที่กำแพงนั้นดูเหมือนจะถูกลดระดับลงอย่างน่าประหลาดใจ นั่นก็คือเรื่องของกองทัพ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่น่าจับตามองมาก คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจากมีเหตุการณ์ที่บทวิเคราะห์ เขาใช้คำว่าทหารไทยชนะเขมร ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้กองทัพได้รับเสียงชื่นชมจากสังคมอย่างล้นหลาม ทันใดนั้นเอง เราก็ได้เห็นแกนนำพรรคอย่างคุณธนาธรแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมออกมาพูดในทำนองเดียวกันเลย คือบอกว่าพรรคถูกใส่ร้ายด้วยข้อมูลเก่าๆ แล้วพรรคเองก็ยืนยันมาตลอดว่าต้องการเห็นทหารอาชีพที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ไม่ใช่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
พอได้ยินแบบนั้นมันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับ ว่านี่คือการเล่นตามกระแสสังคมหรือเปล่า คือพอกระแสชื่นชมกองทัพมาแรง ก็ต้องรีบปรับท่าทีเพื่อไม่ให้เสียคะแนนนิยม แหล่งข้อมูลเขาได้วิเคราะห์เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
บทวิเคราะห์มองไปในทิศทางนั้นเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีก ก็คือสิ่งที่เรียกว่ารอยเท้าทางดิจิทัลหรือ digital footprint
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันบันทึกทุกอย่างเอาไว้หมดเลยอะค่ะ แล้วพอถูกขุดขึ้นมาเปรียบเทียบ มันก็เผยให้เห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
โอ้โห นี่คือคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คำพูดในอดีตของคุณธนาธรที่บอกว่า ตัดงบประมาณทหารลง ทหารไม่ต้องมีแล้ว คุณจะไปรบกับใครที่ไหนไม่มี หรือของคุณพิธาที่เคยบอกว่า รบไปก็ไม่มีวันชนะ สันติภาพเกิดจากกติกาสากล ไม่ใช่ขนาดของกองทัพ พอเอามาวางเทียบกับคำพูดปัจจุบันที่บอกว่า ต้องการเห็นทหารอาชีพ มันแทบจะอยู่คนละขั้วเลยนะครับ น่าทึ่งมากที่รอยเท้าดิจิทัลพวกนี้มันยังอยู่ แล้วก็ถูกขุดขึ้นมาได้เสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองนำมาใช้โจมตี โดยชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่าการตวัดลิ้น
การตวัดลิ้น
ใช่ค่ะ คือการเปลี่ยนจุดยืนอย่างรวดเร็วเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง การขุดคุ้ยคำพูดเก่าๆ เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของแกนนำหรือแม้กระทั่งโพสต์เก่าๆ ของอดีตสสในพรรคที่เคยใช้วาจารุนแรงวิจารณ์กองทัพ ทั้งหมดถูกนำกลับมาฉายซ้ำเพื่อตอกย้ำว่าจุดยืนในปัจจุบันนั้นไม่น่าเชื่อถือ
แล้วถ้ามองในมุมของกลยุทธ์ทางการเมืองจริง ๆ ทำไมต้องปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานี้ครับ มันมีความจำเป็นอะไรมากกว่าแค่การตามกระแสสังคมไหม
ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ มันคือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองในช่วงก่อนการเลือกตั้งเลยค่ะ เมื่อกระแสสังคมเทไปทางชื่นชมกองทัพ การยังคงท่าทีวิจารณ์อย่างหนักหน่วงแบบเดิม ก็เท่ากับเป็นการเปิดจุดอ่อนให้คู่แข่งโจมตีได้ง่าย ๆ ค่ะ
อืม ครับ ก็จริง
และอาจจะทำให้เสียคะแนนจากกลุ่มคนกลางๆ ที่เขารู้สึกดีกับกองทัพในขณะนั้นด้วย การปรับวาทกรรมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การตามกระแส แต่เป็นการแก้ต่าง และพยายามปรับภาพลักษณ์ของพรรคให้เข้าถึงคนในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดที่ดูสุดโต่งอย่างการลดบทบาทกองทัพจนแทบไม่มีความสำคัญเลยก็ได้ค่ะ
มันเหมือนกับการเดินไต่บนเส้นลวดเส้นบางๆ เลยนะครับ ระหว่างการรักษาอุดมการณ์เดิมที่ทำให้พรรคเติบโตมา กับการขยายฐานเสียงไปยังกลุ่มใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับอุดมการณ์นั้นทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เราเห็นได้ทั่วโลกเลยพรรคการเมืองทุกพรรคต้องเผชิญกับโจทย์นี้ คือการชั่งน้ำหนักระหว่างความบริสุทธิ์ทางอุดมการณ์กับความจำเป็นในทางปฏิบัติเพื่อชัยชนะในการเลือกตั้ง
อืม น่าคิดครับ
ถ้าแข็งกร้าวเกินไปก็อาจจะชนะใจคนกลุ่มเดิมได้ แต่ไม่มีวันได้เสียงข้างมาก แต่ถ้าประนีประนอมมากเกินไปก็อาจจะเสียฐานเสียงเดิมไปเลย การหาจุดสมดุลตรงนี้ล่ะค่ะ คือศิลปะทางการเมืองที่ท้าทายที่สุด
น่าสนใจมากครับ พอจะสรุปได้ว่าวันนี้เราได้สำรวจความขัดแย้งในตัวเอง ที่ปรากฏในจุดยืนทางการเมืองสองเรื่องใหญ่ ๆ ของพรรคส้ม เรื่องแรกคือการยืนหยัดในนโยบายเกี่ยวกับมาตรา 112 อย่างเหนียวแน่น ซึ่งแม้จะทำให้ได้ใจฐานเสียงเดิม แต่ก็เป็นการสร้างศัตรูทางการเมืองที่ชัดเจน แล้วก็จำกัดทางเลือกในการจับมือตั้งรัฐบาลในอนาคตไปพร้อมกัน
และในทางกลับกันเรื่องที่ 2 คือการปรับเปลี่ยนวาทกรรมเรื่องของทัพ อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถูกมองว่าขัดแย้งกับคำพูดและการกระทำในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับกระแสสังคมที่เปลี่ยนไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางการเมือง แต่อาจจะต้องแลกมาด้วยความน่าเชื่อถือที่ลดลง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายความคิดเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเมืองในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้
และคำถามนั้นก็คือ เมื่อวาทกรรมของพรรคการเมืองดูเหมือนจะขัดแย้งกันเอง หรือเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ผู้คนจะสามารถแยกแยะได้อย่างไร ระหว่างการปรับเปลี่ยนมุมมองอย่างแท้จริง การปรับกลยุทธ์ตามกระแสสังคม หรือความพยายามที่จะสื่อสารอย่างไม่ตรงไปตรงมา และปรากฏการณ์นี้สะท้อนถึงความท้าทายในการตรวจสอบนักการเมืองในยุคดิจิทัล ที่ทุกคำพูดสามารถถูกบันทึกและนำกลับมาทบทวนได้เสมอ อย่างไรคะ